สวัสดีค่ะช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS ค่ะพระวรวงเธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานถ้วยรางวัลชนะเลิศและประธานเกียรติบตัตรแก่นักเรียนผู้ชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันประกวดมารยาทไทยและกิจกรรมการแข่งขันทักษะและความสามารถด้านภาษาไทย เวลา10นาฬิกา26นาทีพระวรวงเธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จออกณวังรื่นฤดีเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครประธานพะวโรกาสให้นายวรวุิอุตสาแท้ประธานสภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์นำคณะนักเรียนผู้ชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันประกวดมารยาทไทยและกิจกรรมการแข่งขันทักษะและความสามารถด้านภาษาไทยเฝ้ารับประธานถ้วยรางวัลชนะเลิศและประธานเกียรติบัตรแก่คณะทำงานสภาองค์ เยาวชนสร้างสารรค์พัฒนาสังคมซึ่งเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมภายใต้การกำกับของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนประจำปี2567จำนวน2โครงการประกอบด้วยโครงการการแข่งขันประกวดมารยาทไทยครั้งที่1และโครงการรักไทยกิจกรรมการแข่งขันทักษะและความสามารถด้านภาษาไทยครั้งที่3เพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนกล้าแสดงออกตามวิถีจัญญามารยาทไทยอย่างถูกต้องและเพื่อส่งเสริมทักษะด้านภาษาไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6และพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพักกนีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตราชสุดาสิริโสภาพันนวดีที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจด้านอักษราศาสตร์ภาษาไทยการสื่อสารมวลชนและการสร้างเสริมคุณลักษณะจัญญามาราย,ยาทของพลเมืองไทยที่พึงประสงค์ สภาองค์กรเยาวชนสร้างสารรคพัฒนาสังคมจึงมุ่งมั่นสืบสารพระราชปณิธานาและพระปณิธานาด้วยการปลูกฝังอบรมบ่มเพาะเยาวชนรุ่นใหม่ให้มีความสามารถและความสำนึกรักในภาษาไทยและมารยาทไทยโอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทแก่ผู้เข้าเฝ้าด้วยมีการใช้ชีวิตแบบไทยๆด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องล้าหลังลาสมัยยึดมั่นสมัยก่อนประเทศชาติจะต้องเจริญจะต้องพัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้นต้องรับของใหม่มาถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราจะไม่ใส่สูทใส่กางเกงใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้ากันคงจะนุ่งจงกระเบนเดินเท้าเปล่ากันมานะครับก็อันนี้เป็นธรรมดาที่สปสินต้องมีวิวัฒนาการ แต่ว่าอะไรที่เป็นหลักเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมของชาติควรจะรักษาไว้ไม่ให้ถูกทดแทนถูกกลืนไปโดยวัฒนธรรมต่างชาติเรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกรดกะหม่อมให้หนายโชตินารินเกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชาทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกอามตาและตูกังกำลังพลซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงกำลังพลชุดมวลชนสัมพันธ์ขณะปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบความเรียบร้อยจุดขึ้นลงรับส่งรถนักเรียนบริเวณหน้ากองรั สาาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่42หมู่ที่3บ้านลีตอตำบลบารกอำเภอยะหาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่20พฤศจิกาย,ยน2567และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะอีกสักครู่พบกับคุณวันวิสาและคุณพิมพิมลดิฉันวันชนกสังคเวส,สวัสดีค่ะ